ดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ วันนี้ก็ ให้คุณแม่เกี่ยวหญ้านะครับข้างใน นะครับ เรามาดูนะว่าเด็กหายไปไหนนะครับ ทำไมบ้านถึงเงียบนะครับ เมื่อเช้าก็ ต้นไม้ นะฮะ ล้มนะฮะ เรามาดูนะครับว่ามีใครอยู่ในกระต๊อบเนี่ย อุ้ย จวด กับเจ้าเต้มนะฮะ นอนเล่นด้วยกันนะฮะ ไม่รู้คุณแม่อยู่ไหนนะฮะบอกว่าให้ผมเข้ามาเอายา เอ้า ปุกปุย เฮ้ยเพิ่งตื่นบ่นะ เราเพิ่งตื่นบ่นะ มานี่เร็ว เร็ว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  เร็ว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  มาเร็วเร็ว เฮ้ยไปป้าก่อนเลย ดูนะครับลมพัดนะฮะกิ่งไม้หัก เมื่อคืน ฝนหนักนะฮะลมก็แรงนะฮะ เดี๋ยว ผมเอายาให้วัวก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเข้ามาอีกรอบนะฮะ ดูนะสับปะรดออกแล้วนะฮะ มีหนึ่งลูก เราก็จะพยายามนะฮะ ให้น้องขึ้นไปฝั่งนี้นะครับ คงเหมือนเดิม นะครับ ยาวมาก ปีนี้ผมบอกเลยผลผลิตนะครับ น่าจะเยอะนะฮะ เพราะว่าดอกออกเยอะมากนะ นี่หนึ่งลูกนะครับ เพราะว่า สับปะรด ต้นนี้นะครับ หวานแล้วก็ออกเปรี้ยวๆนิดๆนะฮะ ถ้ามีพันธุ์ดีนะผลผลิตนะฮะผมบอกไปเลยนะ ได้ขายแน่นอนฝั่งนู้นก็ เป็นพันธุ์เดียวกันนะฮะ ยาก็ ขึ้นมาอีกแล้ว นี่นะ พี่นาขุดหลุมพรางนะฮะวันนั้นผมเดินมาไม่ได้ดูนะฮะตกหลุมนะครับ พี่นาทำน้องนะฮะ ตกหลุมพรางนะครับ เพราะว่า แบบนี้นะ หญ้าขึ้นนะข้างล่าง เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วก็แล้วโอ้ย วิ่งตามหาไอ้บ่ฮะเนี่ย เนี่ยวิ่งตามหาไอ้ว่า โอ้ย เอา เพลงง่ายป่ะนี่บ่ฮะ เราวิ่งตามได้แล้วนี่ฮะ เบิ้งพุงนี่ ไม่อ้วนแล้วเรานี่ ทำไมเราถึงอ้วนเราเนี่ยฮะ ไปเร็ว เดี๋ยวเขาไปเหยียบผัก ออกมาเร็ว นี่มันผักได้น่ะออกมาเร็ว มานี่เร็วปุกปุยมา ต้นไหนนะที่ว่า ลุงสีเห็น นะครับ ว่า มี ดอก แก้วมังกรออกนะครับ ไม่รู้ว่าต้นไหนนะ เดี๋ยวผมหาแป๊บนะ ออกดอกนะครับ ผมก็หาไม่เจอนะครับ เหี่ยวเฉา นะครับ เดี๋ยวผมเดินดูทุกต้นดีกว่า นะครับ ว่ามันเป็นต้นไหน ออกดอกไม่ใช่ว่าเด็ก เด็กๆเล่นกันหรือเปล่านะฮะ นี่นะครับ เกาะแล้วนะครับ มีรากเกาะนะฮะ นี่ติดนะฮะ ไม่รู้ต้นไหนเดี๋ยวผมหาแป๊บนะฮะ มี สีแดงสีขาวสีชมพูนะครับ ไม่เห็นนะครับ ไม่รู้อยู่ต้นไหนไม่ใช่ว่าดอกร่วงหรือเปล่านะครับ มีเด็กเดินตามนะฮะ <laughs> กลัวผม แอบออกนะฮะ เขาก็เดินตามนะครับ ไม่เห็นนะครับ แต่ต้นกล้วยก็ออกหน่อเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ ตัวนั้นก็ออก อันนี้ก็ออก2หน่อนะ3นะครับ นี่ ภายใน1ปีนะครับ ผลผลิตนะครับก็ออกมาแล้วอันนี้ยังไม่ถึงปีนะ กล้วยนะครับ ตอนนี้ก็เจอ ปุ๋ยขี้วัวนะครับ แตกหน่อมาเรื่อยๆนะครับ นี่ มีแมลงทำนะฮะ ใบก็ จะพุนๆแบบนี้นะครับ นู่น คุณยายอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาหญ้าก่อนนะฮะ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะ ผมก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ